สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้ก็ถ้าบล็อกของอาทิตย์เราก็จะหนีไม่พ้นการรีวิวกล้องแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ นี่ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Harry Potter ต้องเคยเห็นนะครับ
Hi, Harry. I'm Colin Creevey.
กล้อง Argus C3 นะครับ เป็นกล้องตั้งแต่ปี 1939 นะครับ ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกเก่ามาก แต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นตอนปีไหนนะครับเล่าประวัติมันนิดนึงก่อน มันเป็นกล้องที่ถูกผลิตโดยบริษัท Argus นะครับ เพื่อที่จะทำตลาดแข่งกับ Kodak สมัยก่อนคือฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะมีเจ้าตลาดเป็น Kodak นะครับ ซึ่งมันก็จะมี character คนละแบบกับยุโรปอ่ะคือถ้าคนเล่นกล้องจะเข้าใจว่ากล้องฝั่งอเมริกันอ่ะมันจะแบบอีกแบบนึงเลยอ่ะมันจะแบบอเมริกันอเมริกันนะครับไอเนี่ยก็เป็นกล้องฝั่งอเมริกัน แล้วก็เป็นกล้องราคาถูกในยุคนั้นนะครับ เพื่อจะมาตีตลาด ราคามันตอนนั้นเนี่ยถูกกว่า Kodak ที่เป็นกล้องแบบใช้งานทั่วไปถึงเกือบครึ่งนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับกล้องสมัยนี้ position มันก็คือกล้องคอมแพคในราคาหมื่นกว่าบาทประมาณนี้เลย position นั้น นี่คือคอมแพคนะครับ ก็แค่ 700 กว่ากรัมเอง <laughs> ไอ้เฮียเกือบโลแล้วอีกนิดนึง นี่คือกล้องคอมแพคในยุคนั้นนะครับ เขาต้องการทำตลาดสำหรับคนทั่วไปใช้ง่าย ก็หัดถ่ายรูปนะครับกล้องตัวนี้ แล้วที่มันดังเนี่ย มันดังถึงขนาดว่าผลิตต่อเนื่อง 30 ปี แถมยังขายได้ทั้งหมด 2 ล้านตัวนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การขายกล้องที่จำนวนมากที่สุดตัวหนึ่งเลยทีเดียว ตัวนี้สเปคมันก่อน สเปคมานี้ก็จะเป็น f 3.5 ก็ตั้งไปได้ถึง f16 นะครับ Shutter Speed จะเป็น 1 ต่อ 10 1 ต่อ 25 1 ต่อ 50 1 ต่อ 100 1 ต่อ 300 แปลว่าเร็วสุดคือ 1 ต่อ 300 นี่คือเร็วสุดแล้ว Shutter Speed แล้วก็ เป็นกล้องแบบ Rangefinder นะครับ ไม่ธรรมดา แต่ Rangefinder ยุคนั้นน่ะมันจะเป็น Rangefinder แบบแยกจากตัว Viewfinder นะครับเขาก็จะมีตัว Viewfinder แยกมาอันหนึ่งเวลาจะโฟกัสก็คือต้องโฟกัสก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยย้ายมา Viewfinder ยุคนั้นจะเป็นแบบนี้ วิธีขึ้นฟิล์มนะครับ ก็ง่ายง่ายง่ายนิดเดียวนะครับ <laughs> ง่ายนิดเดียวครับก็คือ1นะครับแล้วก็ เราง้างครับ อันนี้ฟิล์ม catch นะครับง้างฟิล์ม catch นะครับเบรกไปข้างหน้า หมุนไป1 quarter ครับ ง่ายๆ <laughs> 1 quarter ครับก็คือ 15 นาทีไง นึกถึงนาฬิกาแล้วก็หมุนไป 15 นาที ง่ายจะตาย นี่ <laughs> แล้วก็ปล่อยฟิล์ม catch นะครับเราก็หมุนต่อให้สุดนะครับ มันจะตึงแล้วเสร็จแล้วครับยังขึ้นอย่าลืมขึ้นไกลฟิล์มด้วย Advance Advance นี่โอ้แค่นี้เอง เหมาะกับคนถ่าย street มากๆนะครับ <laughs> มันจะเร็วมากๆเลยครับโอ้โห <laughs> วิธีถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราดู ตรงนู้นฝั่งนู้นสวยดีอันนี้เป็นฟิล์มสีนะครับเป็น Fuji C200 นะครับอันนี้ก็เราก็ต้องใช้ Sunny 16 เพราะไม่มีที่วัดแสงนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องตั้งจำนวนฟิล์มเองเลยนะเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็คล้ายๆ M2 สมัยก่อนต้องหมุนไปเอง ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง F8 เนาะ F8 ถ่ายฝั่งโน้น ป้าฝั่งโน้นแต่ง่ายมากอะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราก็บิดเป็น Infinity ไปเลยนะครับ Infinity ปั้ง ล้างไปแล้ว Compose เล็ง อ๋อเสร็จแล้วง่ายมาก โอ้โห street ได้เลย เดี๋ยวนะ ไปทางไหนดีอะ <laughs> ไปอย่างนี้ก่อนไปอย่างนี้ก่อน ขึ้นฟิล์มครับขึ้นฟิล์มขึ้นฟิล์มรอไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บอ๋อปึ๊บ ปล่อยหมุนโอ้โหเนี่ยเริ่มคล่องเริ่มคล่อง <laughs> นี่เป็นไง street เฮ้ยโอ้โหนี่ position แบบ พี่ยามสวยมาก โอ้โห แต่มันเลน50ไงจริงๆแล้วถ้าเก็บพี่คนนี้ด้วยจะดี จริงๆแล้วกล้องตัวนี้นะครับมันก็เหมาะกับการถ่าย portrait เพราะว่าเลน50นะครับเลน50เดี๋ยวเราจะหาแบบก่อนหาแบบ ไม่รู้คนเลย เฮ้ยเจอแล้วนี่ น้องครับโทษทีขอถ่ายหน่อยนะครับ ขอบคุณครับยืนตรงนี้ก็ได้ ขึ้นฟิล์มก่อนนะครับ คล่องแล้วคล่องแล้ว ชุบ โอ้ยเร็วเฮี้ย เวลาถ่ายรูปในช่วงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยก็อยู่ในที่โล่งอย่างนี้นะครับก็จะดีครับสามารถเดินถ่ายได้โอเคหน่อย เราเน้น portrait แล้วกันวันนี้ ขอพี่เขาถ่ายเนี่ยอยู่เฉยๆเลย นิ่งๆ หน้าตากล้องค่อนข้างจะโดดเด่น <laughs> เวลาเดินมาแล้วก็จะฮะ <laughs> เขาก็จะมองเรา เขาจะมองกล้องเราก่อนจะมองเรานะครับ เนี่ยน้าคนนี้ ขอถ่ายหน่อย พี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึงไงอยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละทดสอบกล้อง ไม่รู้มันใช้ได้ว่ามันเก่ามาก one two three ขอบคุณครับ ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ วันนี้จะเป็นแนว portrait นะครับ ทำอะไรกับมันได้วะเนี่ย ก็อุตส่าห์มีความ street อยู่ใน สายเลือดนิดนึง มันรู้สึกอะ <laughs> แม่งแบบเหมือนแบบคนเห็นผีอะมันก็จะแบบ รู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แถวนี้ ไอ้ป้ายนี่ก็ดูจะมี อันนี้ระยะใกล้สุดนะครับอยู่ที่ 90 เซนเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเราต้องกะหน่อย นี่ไม่ใช่กำลัง แบบกำลังเคลิบเคลิ้มกับกล้องนะ คือดูอยู่ว่ากูปรับถูกหรือเปล่า จะเห็นว่าแบบเราจะมองกล้องตลอดเวลา ทีนี้ที่เคาะ 90 เซน โห โกรธนะเนี่ย โกรธนะเนี่ย ไปแล้ว โกรธนะเนี่ย บอกแล้วแม่งแบบฝึกสมาธิแล้วเหมาะกับ street มากนะครับ รวดเร็ว snap โอ้โห ต้องมีสติเมื่อกี้นี่คือครบมาแล้วนะยกเว้นลืมขึ้น Advance แค่นั้นเอง ไปแล้ว เป็นไรก้าวก็ยกจุ้งจด เมื่อกี้ได้เล่าเรื่องสงครามยังไม่รู้อะอย่างนี้นะครับก็ เคยมีคุณที่จำชื่อไม่ได้นั่นแหละ แว็กคาโล มีคุณทหารคนหนึ่งนะครับก็ ไปในสงครามโลกนะครับแล้วก็ทหารอเมริกันนี่แหละแล้วเขาก็เอากล้องตัวนี้ไปด้วยนะครับไปถ่ายในสงครามตอนกลางคืนเขาก็เอาน้ำยาจาก ตามร้านที่โดนบอม <laughs> เอาน้ำยามาล้างในหมวก กลางคืนมันมืดไงล้างได้เจ๋งชิบหาย แล้วเขาก็รูปออกมามันสวยไงแล้วมันมีรูปมีอยู่ใบนึงที่แบบคลาสสิกมากเขาก็เลยดังกล้องนี้ก็ดังตามด้วยกล่าวปิดครับ ก็สำหรับกล้องรีวิวกล้อง Argus C3 นะครับ ก็ใช้ยากแหละบอกตรง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆอะครับมันก็ชิน สมัยก่อนเขาเอาไว้หัดถ่ายรูปนะครับ เรา น่าจะหัดใช้มันมากกว่า <laughs> ไม่ใช่หัดถ่ายรูป ก็ใช้ Sunny 16 ซึ่งสบายมากไม่มีอะไรยิ่งเนี้ยอยู่กลางแจ้งง่ายเพราะว่าปรับทีเดียวแล้วยาวเลยนะครับ over under สัก stop นี้ไม่เป็นปัญหานะครับ ความคงทนนี่ก็เอาไปเลยนะครับ5 ดาวเอาไปเลย <laughs> น่าจะปาหัวหมาตายได้น่ากลัวมาก นะครับแล้วก็ความคงทนมันอยู่มา60 ปีได้มันก็อยู่ต่อไป กล้องกลไกล้วนๆนะครับ Rangefinder การที่แยกออกมาถึงแม้ว่าดูไม่สะดวกแต่ก็ชัดมากเลนส์ก็ดูคุณภาพภาพจากที่เคยใช้มาถือว่าสวยเลยนะ ถ่ายขาวดำนี่เนี้ยบเป๊ะแบบสวยเลยอ่ะดีมากนะครับ น้ำหนัก หนักไปเฮีย หนักชิบหาย หนักพอๆไลกาแล้วเนี่ย นะแต่ว่าความคงทนเนี่ย5 ดาวไปเลยฟังก์ชันเรียกว่า ครึ่งครึ่งว่ะ <laughs> มันก็ถ่ายรูปอะนะแต่ว่า shutter speed ความเร็วอะไรต่างๆมันก็ น้อยไปนิดนึงอ่ะน้อยไปนิดนึงนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้แหละก็สำหรับใครที่แบบถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องกะระยะไง มันก็สามารถโฟกัสตรงได้นะครับคุณภาพภาพสำหรับในยุคนั้นน่ะ เราก็ให้สัก3.5แล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่มันดีนะจริงๆคือมันก็สวยแหละมันก็ใครชอบแนวคลาสสิกก็เหมาะที่จะซื้อไปเลยอ่ะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวมันเนี่ยนะมันจะมีตัวต่อแฟลชของมันแฟลชสมัยก่อนนะครับมันจะเป็น เขาเรียก bulb นะครับมันจะเป็นหลอด
Only with the newest Flash Cube. Pop it on.
ยิงทีก็คือระเบิดทีนะครับ น่ากลัวดีชอบ <laughs> ก็หาซื้อได้ไม่รู้หาซื้อได้หรือเปล่า ก็จบสำหรับการรีวิวเจ้า Argus C3 นะครับ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคน ที่ต้องการความท้าทาย นะครับ <laughs> เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำสมาธินะครับ ไม่ต้องไปวัด ประมาณนี้ถ่ายจริงอย่าเลยเฮีย <laughs> เหนื่อยไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม เรื่อยมานะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดจอยนะครับ เป็นสมาชิกของเรา ช่วยกันเพราะเราไม่มีสปอนเซอร์นะ เราก็อาศัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในการเป็น Membership เนี่ยแหละนะครับ หรือซื้อสินค้าใน wolfinsheep.co นะครับ ได้หมดเลย จริงๆ ทีหลังกูควรพูดตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ Yeah.